ตอนที่ 1351 กำเนิด ขอบคุณผู้อาวุโส ซูผิงตั้งตารอ มังกรยานโกลาหลไม่ได้กล่าวเรื่องไร้สาระและนำซูผิงไปที่ดวงตาแห่งเทพโดยตรงที่นั่นมีพลังศักดิ์สิทธิ์ไหลทะลักออกมาอย่างต่อเนื่องพลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มีลักษณะเหนียวหนืดเข้มข้นและด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาลพวกมันจึงเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่น้ำสีทองสายยาวที่ไม่มีสิ้นสุด หลังจากที่สัมผัสกับโลกภายนอกพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พลุ่งพล่านในแม่น้ำก็ค่อยๆระเหกลายเป็นอากาศที่ล่องลอยไปทั่วดินแดนเทพอาเคียนไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดที่ต้องการเดินในเส้นทางแห่งการฝึกฝนล้วนจำเป็นต้องพึ่งพาพลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ทั้งสิ้น พลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นเหมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงดินแดนเทพอาเคียนซูผิงกล่าวด้วยอารมณ์บางอย่าง มังกรยานโกลาหลกล่าวว่าโลกใบนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เช่นกัน มังกรเฒ่าถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่าเหล่าเทพเจ้ามีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตแคบสั้นเกินไปพวกเขากำหนดว่าสิ่งมีชีวิตมีเพียงสัตว์และพืชเท่านั้นในส่วนของดินหินหรือแม้กระทั่งแม่น้ำล้วนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่ในความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรูปแบบชีวิตที่ได้มาจากเต๋าผู้ยิ่งใหญ่มันจะแตกต่างอะไรจากเทพอย่างพวกเจ้า ตัวอย่างเช่นสายฟ้าที่ฟาดลงมาแม้ว่าพวกมันจะเกิดขึ้นเร็วมากและดับสูญไปแทบจะในทันทีแต่ในช่วงที่เรามองเห็นนั้นชีวิตของพวกมันก็เกิดขึ้นแล้วเหมือนพายุที่ควบแน่นและสลายไปอย่างช้าๆนี่ก็เป็นชีวิตของลมเช่นกันก็เพราะว่าพวกมันมีรูปแบบชีวิตที่แตกต่างจากพวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจึงไม่เคยคิดจะทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างแท้จริงและมองดูพวกมันจากมุมมองที่สูงกว่า แต่ในความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งสิ้น ในแม่น้ำสายยาวบางแห่งมีอายุหลายพันล้านปีแม้แต่เผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับพวกมันแล้วก็เป็นเพียงการดำรงอยู่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้มีอายุที่ยืนยาวมาก จึงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเจ้าที่จะคิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีพัฒนาการแตกต่างไปจากตอนที่มันกำเนิดขึ้นมาล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่หรือแม้ว่าสายฟ้าจะมีอายุค่อนข้างสั้น แต่เมื่อพวกมันปรากฏขึ้นก็แสดงให้เห็นถึงความรุ่งโรจน์อย่างถึงที่สุด ดังนั้นพวกมันจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำรงชีวิตอย่างยาวนาน ซูผิงตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่มังกรยานโกลาหลได้สนทนาอย่างจริงจังกับเขาและมันทำให้ตัวเขามีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จักรวาลคือชีวิต ความแตกต่างในชีวิต ซูผิงนึกถึงหัวใจเต๋าของเขาเองความแตกต่างในชีวิตทำให้เกิดการปฏิเสธซึ่งกันและกันและสัญญาก็เป็นพลังที่สามารถเชื่อมโยงชีวิตที่แตกต่างเข้าด้วยกันได้ทั้งยังทำให้เขาสามารถฟังความคิดของสิ่งที่แตกต่างเหล่านั้นและการหลอมกลืนเป็นหนึ่งเดียวก็ทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าจักรวาลคือชีวิตงั้นเหรอ ซูผิงรู้สึกขนลุกอย่างกระทันหันหัวใจเต๋าแห่งสัญญาสามารถควบคุมชีวิตอื่นบางทีเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นเขาอาจจะทำสัญญาได้แม้กระทั่งกับดินแดนเทพโบราณอันยิ่งใหญ่ เรื่องนี้มีความเป็นไปได้อย่างแน่นอน จู่ๆเขาก็นึกถึงสิ่งที่ระบบกล่าวทุกอย่างสามารถบ่มเพาะได้ในตอนแรกเขาคิดว่าทุกอย่างในที่นี้หมายถึงคำทั่วไปจึงไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนัก แต่เมื่อพิจารณาคำพูดนี้อีกครั้งเขากลับรู้สึกว่ามันมีความหมายอันลึกซึ้งซ่อนอยู่หรือแม้แต่จักรวาลก็สามารถบ่มเพาะได้ ถ้าสิ่งที่เขาคิดเป็นเรื่องจริงนั่นก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถบ่มเพาะให้มีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน เดี๋ยวก่อน อสูรโกลาหลน้อยคือสายเลือดของเผ่าพันธุ์โกลาหลและเผ่าพันธุ์โกลาหลก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอน ดังนั้นพลังปฐมแห่งความโกลาหลที่เป็นจุดเริ่มต้นของเต๋าทั้งมวลก็ต้องเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเช่นกันถ้าอย่างนั้นจักรวาลแห่งความโกลาหลของฉันจะเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยไหมนะ ม่านตาของซูผิงกำลังหดตัวเขารู้สึกเหมือนกับว่าได้เปิดมุมมองใหม่ในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ ในเมื่อจักรวาลขนาดเล็กเป็นสิ่งมีชีวิตพวกมันย่อมสามารถบ่มเพาะได้แล้วจุดสิ้นสุดในการบ่มเพาะของพวกมันคือจักรวาลอมตะหรือเปล่าความคิดของซูผิงถูกกระตุ้นในขณะนี้เส้นทางอันคลุมเครือที่จะทำให้เขาก้าวไปสู่ขอบเขตเทพโบราณได้ปรากฏออกมาแล้ว ระบบที่ชอบสำรวจความคิดของเขานั้นไม่ได้สอดแทรกคำพูดขึ้นมาในขณะนี้การนิ่งเฉยของมันทำให้ซูผิงมั่นใจในความคิดของเขามากขึ้นเรื่อยๆเหล่าเทพมักจะพร่ำเพ้อว่าพวกเขาให้ความเคารพรักต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่พวกเขาให้ความเคารพและความรักคือสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นชีวิตเท่านั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึงภูเขาและแม่น้ำแม้แต่เผ่าพันธุ์ที่อยู่ในระดับต่ำกว่าพวกเขาก็ไม่มองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำในสายตาของพวกเขานอกจากเผ่าพันธุ์เทพด้วยกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่แตกต่างจากซากศพช่างเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าซื่อใจคดจริงๆมังกรยานโกลาหลกล่าวด้วยสีหน้าดูถูกซูผิงพยักหน้าเล็กน้อยเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความเย่อหยิ่งของเทพซึ่งหยั่งรากลึกอยู่ในสายเลือดและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในสายตาของเทพแม้แต่สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นพวกเขาก็ยังมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม ไปกันเถอะไปดูกันว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในดวงตาแห่งเทพนั้นคืออะไรกันแน่มังกรยานโกลาหลกล่าวก่อนจะออกคำสั่งกับอสูรวันระว่า เจ้ารออยู่ที่นี่ ทราบแล้วนายท่าน อสูรวานรเชื่อฟังเป็นอย่างมากมันดึงดูดหกเทพโบราณมาที่นี่จนเกือบจะเป็นเหตุให้มังกรยานโกลาหลได้รับอันตรายด้วยความผิดนี้มันจึงทำตัวสงบเสงี่ยมมากกว่าที่เคยเป็น ร่างของมังกรยานโกลาหลดตัวจนมีความสูงเหลือเพียงไม่กี่เมตรเมื่อมาถึงบริเวณของดวงตาเทพมันพาซูผิงเดินเข้าสู่ดินแดนลึกลับด้วยความระมัดระวัง ความรู้สึกไร้น้ำหนักคล้ายกับเดินอยู่บนแผ่นกระดาษบางๆทำให้ซูผิงรู้สึกแปลกๆพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในล้อมรอบตัวเขาอย่างแน่นหนาซูผิงเคยมีประสบการณ์เข้าสู่สถานที่แห่งนี้มาแล้ว ดังนั้นเขาจึงสามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย บนพื้นผิวของดวงตาแห่งเทพมีมหาสมุทรพลังศักดิ์สิทธิ์โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งการบ่มเพาะที่นี่จะได้ผลยอดเยี่ยมยิ่งกว่าดินแดนบรรพชนของเจ็ดตระกูลเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำเมื่อเดินทางผ่านมหาสมุทรพลังศักดิ์สิทธิ์ซูผิงก็เดินเข้าสู่บริเวณที่มืดสนิทและพลังศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่แห่งนี้ก็เริ่มแห้งเหือดมากขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับเขากำลังเดินทางสู่โลกที่พังทลาย ซูผิงไม่สามารถรับรู้ถึงห้วงเวลาและสถานที่อื่นดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยความแห้งแล้งและตายไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ด้านล่างของที่นี่คือดินแดนที่ลึกที่สุดของดวงตาแห่งเทพต้นกำเนิดที่แท้จริงของวัตถุโบราณนี้เจ้าต้องระวังให้ดีมังกรยานโกลาหลกล่าว ดวงตาของซูผิงหรี่เล็กน้อยในขณะที่ร่างกายของเขาจมลงด้านล่างอย่างรวดเร็วซูผิงรู้สึกถึงการกดขี่จากพื้นที่โดยรอบคล้ายกับมีบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ในส่วนลึกที่สุดของดวงตาแห่งเทพ เมื่อดวงตากลับมามองเห็นอีกครั้งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ทำให้ซูผิงตกตะลึงอย่างถึงที่สุดด้านล่างนั้นเป็นโลกที่วุ่นวายและบรรยากาศของมันก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลในใจกลางขององค์พื้นที่ทั้งหมดนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับเกสรตัวผู้ของดอกไม้ตรงกลางของวัตถุที่คล้ายเกสรตัวผู้นี้มีก้อนเนื้อที่มีแขนขาแปลกๆบิดไปมาเล็กน้อย ซูผิงรู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและมีความคล้ายคลึงกับกลิ่นอายของเผ่าพันธุ์ปฐมแห่งความโกลาหลอยู่บ้าง นี่คือแก่นแท้ของดวงตาแห่งเทพมังกรยานโกลาหลกล่าวว่านี่คือสิ่งมีชีวิตสายเลือดพิเศษของเผ่าพันธุ์ปฐมแห่งความโกลาหลพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าเห็นเป็นเพียงพลังงานมลทินที่ถูกปลดปล่อยออกมาหลังจากที่สิ่งนี้ถูกหล่อเลี้ยง ซูผิงจ้องมองอย่างว่างเปล่าร่างกายที่บิดเบี้ยวข้างหน้านั้นทำให้หนังศีรษะของเขาชาด้านและเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากดวงตาแห่งเทพเป็นเพียงครรภ์ที่หล่อเลี้ยงทารกตัวนี้เหรอ เหล่าเทพภาคภูมิใจในความแข็งแกร่งของตัวเองแต่พวกเขาไม่รู้ว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขามองว่าเป็นสมบัติล้ำค่ากลับเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเช่นนี้มังกรยานโกลาหลแสดงออกอย่างชัดเจนว่ามีความเกลียดชังต่อเหล่าเทพและคำพูดของเขาก็เต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยาม ซูผิงไม่รู้จะตอบคำถามอย่างไรฉากตรงหน้าทำให้เขาตกใจมากเขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าผู้อาวุโสเจ้าตัวที่อยู่ข้างหน้านี่เป็นตัวอ่อนที่ได้รับการผสมแล้วหรือยังครับถ้าใช่แล้วร่างกายที่แท้จริงของมันจะเป็นยังไงครับ ไม่รู้ข้าไม่เคยเจอสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาก่อนมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งสำเร็จรูปและสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างไม่สิ้นสุดบางทีรูปแบบชีวิตของพวกมันอาจจะมีลักษณะแบบนี้เลยก็ได้มังกรยานโกลาหลกล่าว ในขณะนี้สิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลในเกสรตัวผู้ดูเหมือนจะรับรู้อะไรบางอย่างและความโกรธเกรี้ยวของมันก็ทำให้พื้นที่นับร้อยตารางกิโลเมตรพังทลายลงอย่างรุนแรงการที่มันทำเช่นนี้ก็เพื่อขับไล่ผู้บุกรุกอย่างเช่นมังกรยานโกลาหลและซูผิงออกไป อากก วินาทีต่อมาเสียงคำรามแหบแห้งก็ดังขึ้นพร้อมกันนั้นความว่างเปล่าที่อยู่รอบๆก็มีดวงตานับร้อยข้างเปิดออกพร้อมกันพลังแห่งความโกลาหลมากมายมหาศาลโหมกระหน่ำเข้าหามังกรยานโกลาหลและซูผิงอย่างรุนแรง มังกรยานโกลาหลเตรียมตัวอยู่ก่อนแล้วมันจึงพาซูผิงออกจากที่นี่อย่างรีบเร่งและกล่าวว่ามันกำลังโกรธและเตรียมที่จะโจมตีผู้บุกรุกด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวแล้ว หลังจากที่พวกเขาถอยห่างออกไปค่อนข้างไกลเกสรตัวผู้ก็เริ่มโค้งงอและปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่ารังเกียจบางอย่างเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ โชคดีที่มันสงบลงแล้วมังกรยานโกลาหลกล่าวว่าสิ่งนี้คือหลักฐานของดินแดนเทพอาเคียนและการโจมตีของมันจะถูกส่งไปทั่วดินแดนเทพอาเคียนอย่างเท่าเทียมกันสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะได้รับผลกระทบอย่างไม่อาจละเว้นนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเตือนเจ้าว่าไม่ควรเข้ามาที่นี่ ซูผิงไม่คิดว่าจะมีสัตว์ประหลาดแบบนี้เติบโตอยู่ในดวงตาแห่งเทพและอารมณ์ของมันก็ซับซ้อนเป็นอย่างมาก ในตอนแรกเขาคิดว่าเพียงแค่ชาวสวรรค์ก็นับเป็นปัญหาใหญ่อย่างถึงที่สุดแล้วไม่คิดว่าแม้แต่ในดินแดนเทพอาเคียนก็ยังมีสัตว์ประหลาดเช่นนี้ซุกซ่อนตัวอยู่ เทพโบราณพวกนั้นรู้กันไหมครับว่านี่คืออะไร มังกรยานโกลาหลส่ายศีรษะและกล่าวว่านี่เป็นวัตถุโบราณที่หลงเหลือจากยุคแห่งความโกลาหลมันคือสิ่งมีชีวิตยุคแห่งความโกลาหลอย่างแน่นอนบางทีมันอาจจะเป็นบางอย่างที่หลงเหลือจากผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นมันอาจเป็นอาวุธหรือแม้กระทั่งทายาทของเขากล่าวง่ายๆคือสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เทพโบราณจะแก้ปัญหาได้เราจะมีคุณสมบัติทำลายมันก็ต่อเมื่อพวกเรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานไปแล้ว หัวใจของซูผิงแข็งค้างมีแต่ต้องเป็นบรรพชนมันอย่างนั้นเหรอ บางทีเขาคงต้องไปหาบรรพชนอีกาทองคำเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามมาแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่เขาจะชักจูงอสูรเฒ่าตนนั้นให้ออกจากโลกอีกาทองคำได้ยังไงนี่สิ ในฐานะที่เป็นบรรพชนมารทั้ง12ตนและเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์บรรพชนอีกาทองคำจะต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในดวงตาแห่งเทพอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าต้องการทำลายสิ่งนี้วิธีเดียวคือทำลายดินแดนเทพอาเคียนทั้งหมดแต่นั่นก็ไม่มีทางเป็นไปได้ มังกรยานโกลาหลถอนหายใจกล่าวว่าแม้ว่าการโจมตีของเราสามารถทะลุกำแพงของดินแดนเทพได้แต่มันก็ทำได้เพียงทะลุเท่านั้นสุดท้ายกำแพงแห่งอาณาจักรก็จะสมานตัวอย่างรวดเร็วอยู่ดีการกระทำของเราจะเป็นสิ่งที่ไร้ความหมายความเร็วในการทำลายล้างของเราไม่มีทางเทียบได้กับความเร็วในการฟื้นตัวของดินแดนเทพเว้นแต่เทพโบราณทั้งหมดจะลงมือโจมตีพร้อมกันจึงจะพอมีโอกาสอยู่บ้าง ดวงตาแห่งเทพทั้งหลายเป็นที่มาของพลังทั้งหมดในดินแดนเทพอาเคียนและพวกมันได้รับการคุ้มครองจากเจ็ดตระกูลเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนเหล่านั้นศึกษาดวงตาแห่งเทพของตัวเองมาอย่างยาวนานและน่าจะรู้วิธีนำพลังของมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพียงแต่ข้าไม่เคยสนใจเรื่องนี้มาก่อน ซูผิงถามด้วยความสงสัยทำไมดวงตาแห่งเทพดวงนี้จึงอยู่ในความคุ้มครองของผู้อาวุโสและไม่มีตระกูลเทพใดกล้าแย่งชิงมันไปเลย ในความเป็นจริงมันไม่เกี่ยวข้องกับข้าแต่สาเหตุหลักมาจากสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่นี่ตำแหน่งของดวงตาแห่งเทพไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้หากเทพตระกูลใดต้องการควบคุมดวงตาแห่งเทพนี้พวกเขาจำเป็นต้องอพยพครอบครัวมาทั้งหมดมิฉะนั้นดวงตาแห่งเทพนี้จะไม่มีความหมายสำหรับพวกเขาเลย มังกรยานโกลาหลยิ้มอย่างเย็นชาและกล่าวว่าและที่นี่คือดินแดนรกร้างซึ่งเป็นชายแดนของดินแดนเทพมีอสูรระดับเทพโบราณและจักรพรรดิเทพอีกมากมายต่อให้พวกเขาย้ายตระกูลมาจริงๆสุดท้ายพวกเขาก็จะถูกทำลายอย่างสิ้นซากอยู่ดี ซูผิงนึกถึงอสูรวานรที่อยู่ในขอบเขตเทพโบราณและเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวมากมายภายในดินแดนรกร้างแห่งนี้เห็นได้ชัดว่านี่เป็นดินแดนป่าเถื่อนซึ่งไม่เหมาะสมที่ผู้คนจะอาศัยอยู่จริงๆไปกันเถอะไม่อย่างนั้นเราอาจทำให้มันโกรธขึ้นมาอีกครั้ง มังกรยานโกลาหลพยักหน้าไปทางที่ตั้งของดวงตาแห่งเทพพร้อมกับลากตัวซูผิงออกจากที่นี่อย่างรวดเร็ว แม้จะออกจากดินแดนรกร้างตะวันออกไปไกลแล้วแต่จิตใจของซูผิงยังคงหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความกลัวอยู่ตลอดเวลาตามที่ได้ยินมังกรยานโกลาหลกล่าวเจ้าสิ่งนี้ไม่เพียงแต่มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งเท่านั้นการโจมตีของมันยังทรงพลังเพียงพอที่จะกวาดล้างดินแดนเทพอาเคียนทั้งหมดอีกด้วย ยังมีตระกูลเทพที่แข็งแกร่งอีกมากมายอยู่ใกล้ดินแดนรกร้างแห่งนี้แต่กลับไม่มีผู้ใดคิดจะเข้าครอบครองดวงตาแห่งเทพเลยหรือครับซูผิงกล่าวด้วยความสงสัย มังกรยานโกลาหลยิ้มและกล่าวว่าตระกูลเทพทั้งเจ็ดล้วนครอบครองดวงตาแห่งเทพในตำแหน่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ให้ความสนใจที่นี่เท่าที่ควรในขณะที่ตระกูลเทพอื่นๆที่มีศักยภาพรองลงมาก็เผชิญหน้ากับการตอบโต้ของข้าจนไม่กล้าเหยียบย่ำเข้าสู่ที่นี่ต่อไป เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ดวงตาของมังกรยานโกลาหลก็มีประกายแห่งการหวนรำลึกอยู่เล็กน้อย ดูเหมือนผู้อาวุโสจะมีความเข้าใจในพวกเทพอยู่ไม่น้อยเลย แน่นอนมังกรยานโกลาหลยิ้มและกล่าวว่าหนึ่งในเทพโบราณที่เผชิญหน้ากับเราวันนี้ก็เคยเป็นหนึ่งในสหายร่วมรบที่ปกป้องดวงตาแห่งเทพพร้อมกันกับข้าด้วยน่าเสียดายที่คนเหล่านี้มาน้อยเกินไปหากมีเทพโบราณมาอีกสัก 2-3 คนข้าคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียกพันธมิตรเก่าให้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ เมื่อเห็นท่าทางแปลกใจของซูผิงมังกรยานโกลาหลก็ยิ้มและกล่าวว่าในความเป็นจริงพวกเราอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ที่เหล่าเทพเรียกว่าฆาตกรก็ใช่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตไร้เหตุผลเหมือนอย่างที่เจ้าคิดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ดำเนินอยู่ได้เพราะผลประโยชน์ล้วนๆทุกเผ่าพันธุ์สามารถเป็นพันธมิตรกันได้ตราบเท่าที่มีผลประโยชน์เพียงพอนี่เป็นกฎของโลกที่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าเจ้าต้องมีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งด้วยไม่เช่นนั้นพันธมิตรที่เจ้าไว้ใจจะเป็นคนหันคมมีดเข้าหาเจ้าเอง ผมจะจำไว้ครับ ไปกันเถอะได้เวลาย้ายที่อยู่แล้วมังกรยานโกลาหลกล่าวมันหันไปมองอสูรวานรและกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ส่วนเจ้าก็รีบไปให้พ้นพ้นหน้าข้า นายท่านโปรดยกโทษให้ข้าด้วยอสูรวานคุกเข่าขอร้องทันที มังกรยานโกลาหลแค่นเสียงอย่างเย็นชาไปให้พ้น นายท่านยกโทษให้ข้าแล้วหรือ ยังไม่รีบไสหัวไปอีก ขอบคุณนายท่านอสูรวานรถอนหายใจและหายตัวไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว ซูผิงเกิดความสงสัยเล็กน้อยอสูรวานรรู้ได้ยังไงว่ามังกรยานโกลาหลได้ยกโทษให้มันแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ถามอะไรมากและติดตามอยู่ด้านหลังมังกรยานโกลาหลอย่างเงียบๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวและแม่น้ำเปลี่ยนไปเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในที่สุดพวกเขาก็หยุดยั้งในพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลของดินแดนรกร้างอีกแห่ง มังกรยานโกลาหลหยุดความเคลื่อนไหวและมองไปที่ภูเขาในระยะไกลพร้อมกับระบายลมหายใจออกมา ในอนาคตหากเจ้าต้องการมาพบข้าก็ให้มาที่นี่ได้ตลอดเวลา 6 ทันทีที่มังกรยานโกลาหลพูดจบก็มีเสียงคำรามดังกึกก้องมาจากท้องฟ้า เมื่อมันเข้ามาใกล้ซูผิงก็เห็นว่านั่นเป็นอสูรร้ายที่มีปีกเหมือนนกอินทรีศีรษะของมันเป็นเหมือนมังกรในขณะที่หางเหมือนงูของมันยืดยาวออกไปหลายหมื่นกิโลเมตรกรงเล็บอินทรีของมันก็ดูน่าสยดสยองอย่างยิ่ง ไอ้สารเลวที่ไหนกล้าบุกรุกอาณาเขตของข้าเสียงคำรามเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างแท้จริง แต่ก่อนที่มันจะมีโอกาสพูดอะไรมากกว่านี้อสูรร้ายก็เหมือนจะมองเห็นการดำรงอยู่ของมังกรยานโกลาหลและร่างกายของมันก็หยุดอย่างกระทันหันหลังจากตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งมันก็หันหลังด้วยความกลัวและหลบหนีออกจากที่นี่ด้วยความเร็วที่มากกว่าเดิมหลายเท่า ซูผิงตกตะลึงเล็กน้อยเพราะสัมผัสได้ว่าพลังของอสูรตัวนั้นน่าจะอยู่ในระดับเทพโบราณเช่นกัน ดูเหมือนว่านอกจากอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่แล้วจะยังมีอสูรระดับเทพโบราณอีกมากมายในดินแดนเทพอาเคียนสินะซูผิงรำพึงในใจ ฮึมนับว่าโชคดีที่มันหนีได้ทันเพราะตอนนี้ข้ากำลังหิวอยู่พอดีมังกรยานโกลาหลแค่นเสียงก่อนจะล้มตัวลงนอนตะแคงโดยไม่สนใจภาพลักษณ์ของอสูรผู้ยิ่งใหญ่แม้แต่น้อยจากนั้นมันก็หันมายิ้มให้ซูผิงและกล่าวอย่างสบายๆว่า เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าทำตัวเกียจคร้านไปหาอาหารมาให้ข้าแล้วรีบกลับมาเร็วๆด้วย ซูผิงมองมังกรเฒ่าด้วยท่าทางตกตะลึงเล็กน้อยก่อนหน้านี้มังกรยานโกลาหลยังวางท่าเคร่งขรึมและดูสูงส่งสมกับที่เป็นเทพโบราณผู้ยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้มันกลับมีท่าทางไม่แตกต่างจากชายชราที่เต็มไปด้วยความเกียจคร้านเท่านั้น